อาจารย์ฟูจิมีคำถามค่ะ
ฟูจิครับมีคำถามจากเพื่อนที่บ้านว่าอยู่ในสังคมที่จะต้องกินแอลกอฮอล์เราไม่รู้ว่าร่างกายเราจะรับแอลกอฮอล์ได้เยอะขนาดไหนถ้าเรามีร่างกายที่รับแอลกอฮอล์ได้ก็จะดีมากๆเลยมีวิธีการตรวจดูไหมว่าเราควรกินแอลกอฮอล์เยอะหรือน้อยแบบไหนยังไงดีมากเลยผมไปสืบข้อมูลจากนักวิทยาศาสตร์ประเทศญี่ปุ่นนะครับมีข้อมูลบอกว่าเรามีอยู่ห้า type type ที่กินเหล้าเก่ง type ที่ย่อยแอลกอฮอล์ได้ type ที่ย่อยพิษออกมาได้และ type ที่อาจจะติดเหล้าและอาจจะเป็น type ที่ไตพังอวัยวะพังได้คุณเป็น type แบบไหนเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญถึงแม้คุณไม่กินแอลกอฮอล์แต่พี่น้องคุณหรือครอบครัวคุณลูกคุณใครดื่มแอลกอฮอล์แชร์ให้เขาดูเพราะมันเป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับร่างกายชีวิตคุณเลยครับไปดูให้รู้กัน วันนี้คนที่มาให้ความรู้เราเป็นนักวิจัยนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ดี เอ็น เอ ของร่างกายเราครับแล้วทำไมท่านถึงมาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องแอลกอฮอล์ก็เพราะว่านี่ครับข้อมูลของข่าวหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นที่เคยมีมาก่อนสมัยก่อนนะฮะเนื่องจากในสังคมของเด็กมหาลัยของญี่ปุ่นนะฮะน่าจะเกี่ยวข้องกับประเทศไทยด้วยก็คือการมีค่านิยมการกินแอลกอฮอล์คือเรื่องที่เท่ดังนั้นในวัยรุ่นจะเริ่มมีการแข่งกันกินแอลกอฮอล์และบางทีก็ให้รุ่นน้องกินแล้วทำให้บางคนสุขภาพร่างกายไม่เหมือนกันบางคนกินเหล้าแล้วตุยเสียชีวิตจากการกินแอลกอฮอล์เยอะเกินไปท่านก็เลยนะมีการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องคนแบบไหนควรจะกินแอลกอฮอล์แบบไหนมีสุขภาพร่างกายที่ไม่เหมือนกันยังไงก็เลยคิดมาเป็นห้าข้อมาครับไปดูกันครับเห็นนี่ไหมครับคนเราจะมี type ของการดื่มเหล้ามีอยู่ห้า type นะครับ A B C D E คุณเป็น type แบบไหนมาตอบคำถามห้าข้อแล้วคุณจะรู้ว่าคุณเป็น type แบบไหนเริ่มเลยข้อที่หนึ่งดื่มเบียร์หนึ่งแก้วได้คุณดื่มได้ไหมครับเสริมอีกหน่อยครับสมัยนี้คุณดื่มได้แต่ถ้าสมัยก่อนคุณดื่มไม่ได้ก็ถือว่าดื่มไม่ได้ให้คุณตอบว่า no ถ้าคนตอบว่า no คำตอบคือคุณจะไปข้อ E นะครับมีอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ คือคุณดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้เลยเดี๋ยวจะมาอธิบายทีสำหรับข้อที่หนึ่งครับคำถามข้อที่สองอาการเมาค้างรู้สึกเมาค้างอยู่แต่ไม่คลื่นไส้ใช่หรือไม่ใช่ถ้าคุณตอบว่าใช่ให้คุณเขียนข้อ A คุณอยู่ใน type เมาแล้วส่างยากคนที่ตอบไม่ใช่ไปดูข้อต่อไปข้อที่สามกินแอลกอฮอล์แก้วเดียวทำให้รู้สึกลื่นเริงและถ้าคิดถึงแอลกอฮอล์คุณจะรู้สึกตื่นเต้นถ้าใช่คุณเป็น type C คิดไปเองว่าตัวเองดื่มเหล้าเก่งข้อที่สี่ในวงเหล้าคุณดื่มกับเพื่อนอยู่เวลาจะดื่มใกล้หมดหน้าคุณจะเริ่มแดงอันนี้ถ้าใช่หรือไม่ใช่คุณเขียนใช่และไม่ใช่ไว้ก่อนเดี๋ยวจะมีคำตอบทีหลังครับข้อที่ห้าช่วงที่คุณดื่มกับเพื่อนอยู่รู้สึกคลื่นไส้ไม่ค่อยสบายบางทีก็ง่วงถามข้อสี่กับข้อห้าเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูข้อสี่กับข้อห้าเป็นยังไงครับถ้าข้อสี่กับข้อห้าไม่ใช่ทั้งคู่คุณคือคนที่เก่งในการกินเหล้าแล้วมีร่างกายที่ย่อยแอลกอฮอล์ได้ที่ย่อยแอลกอฮอล์ได้สำหรับข้อสี่กับข้อห้าถ้าคุณตอบว่าไม่ใช่ข้อใดข้อหนึ่งคุณจะเป็น type หน้าแดงง่ายและอาการออกง่ายคนที่ type E คือคนที่นะครับอยู่ในกลุ่ม สี่เปอร์เซ็นต์ ครับคือคนที่ดื่มเหล้าไม่ได้เลยดื่มเหล้าไม่ได้เลยดังนั้นถ้าคุณดื่มเหล้าคุณต้องค่อยๆดื่มอย่าดื่มเยอะถ้าคุณฝืนจะไม่ดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอนเป็นคนที่มีร่างกายย่อยแอลกอฮอล์ไม่ได้ครับย่อยแอลกอฮอล์ไม่ได้ครับกลุ่ม C นะครับอยู่ในกลุ่มระวังสุขภาพเพราะเข้าใจผิดว่าตัวเองอ่ะกินเหล้าแล้วไม่คลื่นไส้กินเหล้าแล้วร่าเริงจึงทำให้เรากินเยอะนะครับต้องระวังสุขภาพครับต้องระวังสุขภาพครับและในนี้มีเขียนอีกครับว่าค่อนข้างจะเข้าใจผิดว่ากินได้เยอะเพราะคุณเมาอยู่ทั้งวันแต่ไม่คลื่นไส้ครับแล้วนักวิจัยก็บอกครับว่าในร่างกายของคนเรามันจะมีตัวย่อยแอลกอฮอล์กับตัวย่อยพิษในแอลกอฮอล์มันจะมีพิษอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอะเซทัลดีไฮด์คุณจะมีตัวที่ย่อยอะเซทัลดีไฮด์คือตัวย่อยพิษได้แต่ย่อยแอลกอฮอล์ไม่ค่อยได้จึงทำให้คุณไม่ค่อยรู้สึกถึงการคลื่นไส้อาเจียนแต่คุณยังเมาอยู่ครับสำหรับในกลุ่ม C จะมีอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับคนที่อยู่ใน type A คือเป็น type ที่ติดเหล้าง่ายครับติดเหล้าง่ายครับเพราะว่าจะมีตัวที่ย่อยพิษในเหล้าได้แต่ว่าจะมีแอลกอฮอล์หลงเหลือเมื่อมีแอลกอฮอล์หลงเหลืออยู่ในร่างกายนานๆจะทำให้เราติดเหล้าครับ type นี้จะเป็น type ที่ติดเหล้าง่ายต้องระวังอย่ากินเหล้าเยอะเกินไปเดี๋ยวจะติดเหล้าครับกลุ่ม A จะมีอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะมาดูกลุ่ม D ครับคนที่อยู่ในกลุ่ม D มีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับกลุ่ม D มีลักษณะร่างกายคุณย่อยแอลกอฮอล์ได้แต่ย่อยพิษอะเซทัลดีไฮด์ไม่ได้จึงทำให้คุณรู้สึกปวดหัวคลื่นไส้และเมาค้างจะรู้สึกว่าไม่ค่อยดีดังนั้นคุณก็จะรู้ตัวว่ากินเยอะไม่ดีอันนี้ก็ยังปลอดภัยหน่อยนะครับปลอดภัยก็คือเรากินได้ไม่เยอะครับเพราะนั้นก็ต้องระวังเรื่องในการกินแอลกอฮอล์ครับและกลุ่มสุดท้ายกลุ่ม B คนที่มีกลุ่ม B จะเป็นคนที่มีร่างกายย่อยแอลกอฮอล์ก็ได้และย่อยพิษอะเซทัลดีไฮด์ที่อยู่ในแอลกอฮอล์ได้ด้วยครับดังนั้นคุณจะไม่ค่อยเมาหน้าก็ไม่แดงแต่แต่แต่จะทำให้คุณกินเยอะไม่รู้ตัวจึงทำให้คุณเป็น type ที่มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคตับโรคไตโรคอวัยวะต่างๆพังเพราะคุณกินเยอะโดยไม่รู้ตัวครับ type นี้ต้องระวังเช่นกันเพราะคุณไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ไม่รู้สึกอะไรเลยไม่ได้หมายถึงว่าปลอดภัยนะครับคุณกินเยอะเกินไปอันตรายครับอันตรายครับดังนั้นถ้าคุณรู้เรื่องนี้ลองแชร์ให้กับเพื่อนๆทั้งประเทศดูนะครับเพราะเรื่องนี้ไม่ค่อยมีการเปิดเผยไม่ค่อยมีการวิจัยกันนะครับถ้าให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้เราจะได้รู้ว่าเราเป็น type แบบไหนควรจะกินแอลกอฮอล์แบบไหนนอกจากนี้แล้วคุณรู้ไหมครับว่าเรามีวิธีการกินแอลกอฮอล์แล้วทำให้สุขภาพดีด้วย ธรรมดาแล้วการกินแอลกอฮอล์จะทำให้สุขภาพไม่ดีแต่ตอนนี้นะครับในข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขของญี่ปุ่นเปิดเผยออกมาเป็น paper เลยสอนวิธีการดื่มแอลกอฮอล์ให้กับชาวญี่ปุ่นและอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเพื่อนๆประชาชนไทยด้วยนะครับวิธีการดื่มแอลกอฮอล์แล้วทำให้เราแข็งแรงปลอดภัยแข็งแรงปลอดภัยมีวิธียังไงน่าสนใจมากๆเลยจากคนที่นะครับติดเหล้ากินเหล้าวันหนึ่งหลายแก้วกลายเป็นว่าไม่ต้องกินหรือกลายเป็นว่ากินวันละแก้วเดียวและยังมีอีกครับท่านอุตส่าห์อยากกินแอลกอฮอล์เพื่อมันเมาแล้วมันสดชื่นแต่รู้ไหมว่ามีวิธีการกินน้อยๆแต่เมาและสดชื่นได้ด้วยอยากรู้ไหมครับว่าวิธีการกินเหล้าแล้วทำให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงซึ่งยังไม่เคยเปิดเผยมาในประเทศไทยถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับตอนนี้ผมพูดมาก็ยาวพอสมควรแล้วนะครับเหมือนกันถ้าพูดยาวต่อไปก็บอกว่าเบื่อเซ็งสำหรับคนที่อยากเรียนรู้มากขึ้นกว่านี้ก็มาเป็นเพื่อนของผมและผมจะให้ vdo ฟรีวิธีการเป็นเพื่อนของผมก็คือข้างล่างนะครับจะมีปุ่มให้เพื่อนๆกดลิงก์ในเพจสีเขียวแล้วกดเพิ่มเพื่อนกดแชทแล้วพอกดแชทแล้วข้างล่างจะมีข้อความให้เพื่อนเขียนว่าขอ vdo ฟรีวิธีการดื่มแอลกอฮอล์เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงแล้วผมจะส่งวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆสำหรับคนที่ add มาเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นในเพจสีเขียว